ด่วนด่วนด่วน TikTok Shop ประกาศ ระงับใช้ฟีเจอร์บางฟีเจอร์วันที่ 9 ตุลา 2565 ในเวลา 16 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกา มีฟีเจอร์อะไรบ้างมาดูกัน สวัสดีครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องนายตุ๊ก Infinity 88 นะครับ ก็ในคลิปนี้จะมาอัปเดตข้อมูลข่าวสารนะครับเพื่อนๆ ให้เพื่อนๆชาว TikTok Shop นะครับได้เข้าใจแล้วก็จะได้ไม่ตกใจหรือตระหนกตกใจกัน คือเขาประกาศออกมานะครับ อันนี้จะใช้วันที่ 9 ตุลานะครับ ก็คือ ประกาศเกี่ยวกับระบบปรับปรุงนะครับ อะไรประกาศเกี่ยวกับการปรับปรุงระบบที่จะเกิดขึ้นนะครับ ก็คือตรงนี้ผมมองว่าเขาอาจจะปรับปรุงในเรื่องของ TikTok เขาจะมีระบบ TikTok Shop Official Account ใช่ไหมครับ หรือ TikTok Official Account เป็นของตัวเองก็คือ เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ เพื่อนๆรอดูนะว่ามันจะหน้าตาเป็นยังไงนะครับ ทีนี้เขาก็เลยทำประกาศออกมาว่าเนื่องจากการอัปเกรดระบบ TikTok Shop ส่วนหนึ่งของฟีเจอร์ที่เกี่ยวข้องกับบัญชีในการ ในศูนย์ของผู้ขายจะถูกระงับช่วงระยะเวลา 16 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกาของวันที่ นะครับของวันที่ 9 ตุลา 2565 นะครับ ฟีเจอร์ที่จะโดนก็คือ การลงทะเบียนนะครับ ก็คือสมัครเปิดร้านค้าใหม่นั่นแหละนะครับ การ แก้ไขข้อมูลเบอร์โทรศัพท์อีเมลหรือรหัสผ่านนะครับ การเข้าสู่ระบบด้วยระบบของ TikTok แล้วก็การลืมระบบรหัสผ่านนะครับ ฟีเจอร์เหล่านี้จะถูกระงับงานใช้งานทั้งในคอมและในแอปนะครับกรุณาวางแผนการดำเนินการของคุณล่วงหน้าตามความเหมาะสม ทางเราขอขอบคุณนะครับสำหรับ ความเข้าใจและการร่วมมือเสมอมานะครับ อันนี้เขาก็จะแจ้งเตือน อันเนี้ยจริงๆแล้วถามว่านะครับ เอาจริงๆนะ ผมมองว่าเขาแจ้งเตือนเราเพื่อ ให้เราเนี่ยนะครับ ในระยะเวลาเนี้ยเนี่ยนะครับ 16 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกาเนี่ยเรานะครับก็อย่าเพิ่งไปทำอะไรกับระบบของ TikTok นะครับ แค่นั้นเอง หลังจากนั้นเราก็เข้าไปทำได้ เพราะว่าเขาน่าจะอัปเดต ทีนี้นะครับที่เขาปรับปรุง ถ้าถามผมผมมองว่าเขาน่าจะปรับปรุงเรื่องนี้นะครับเพื่อนๆอ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูเนาะ อันนี้เขาเข้าใจนะ ผมคิดว่าเขาน่าจะปรับปรุงเรื่องนี้นี่นะครับ ระบบนี้ ระบบ ร้านค้า เพราะว่าเดี๋ยวเพื่อนๆเนี่ยนะครับ จะมีร้านค้าเสมือนเป็นของตัวเองนะครับ ทีนี้ประเด็นคือร้านค้าเสมือนเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาอธิบายอีกครั้งหนึ่งว่าคืออะไร เป็นร้านค้าที่ต่อไปเนี่ยนะครับ TikTok ของเรานะ TikTok ของเราตรงนี้เนี่ยนะครับจะอะไรอ่ะนะครับ จะเปลี่ยนจากชื่อร้านจากชื่อของเราที่เราตั้งกันมาตรงนี้ที่หน้าโปรไฟล์ของเราตรงนี้จะเป็นชื่อของร้านค้า มีชื่อแบรนด์ชื่ออะไรให้เรียบร้อยเลยเห็นไหมครับ จะมีหน้า home หน้า product มีหน้าแคตตาล็อกเห็นไหมครับ แล้วก็จะมีในส่วนของพวกคูปองต่างๆ ส่วนลดต่างๆนะครับ แล้วก็มีพวก flash sale all sale ต่างๆ แล้วก็จะมีพวกสินค้า เหมือนกับที่เราใช้ในแพลตฟอร์มนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Shopee Lazada หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะสามารถ เข้ามาเป็นตรงนี้ได้ อาจจะเป็นเพราะระบบนี้หรือเปล่า เขาเลยต้องมีการอัปเดตหรือปรับปรุงหรือเปลี่ยนแปลงทั้งหมด นะครับเพื่อนๆก็ฝากเพื่อนๆติดตามช่องนี้ไว้แล้วกันนะครับ ห้ามพลาดเลยนะครับ ผมจะมาอัปเดตข้อมูลข่าวสาร เพื่อนๆมีอะไรนะครับคอมเมนต์เอาไว้ได้นะครับ ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะเข้ามาตอบ ถ้าไม่ได้ติดอะไรก็จะเข้ามาตอบ แต่ว่าช่วงนี้ไม่ค่อยได้เข้ามาตอบคำถามเพื่อนๆนะครับ ยังไงก็ต้องขออภัยเนาะ โอเคนะครับ ก็แวะมาแจ้งเตือนประมาณนี้ ฝากเพื่อนๆช่วยกันกดติดตามนะครับ กดไลค์ กดแชร์นะครับ ช่องนายตุ๊ก Infinity 88 แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ แจ้งเตือนเอาไว้เมื่อมีคลิปวิดีโอใหม่ๆ เพื่อได้ปรับใช้กับธุรกิจของเพื่อนๆได้นะครับ